Yeah, yeah.
สวัสดีจ้า วันนี้ป้าหนูก็พามาชม เอ่อ สวนสัตว์นะคะทุกคนแต่ไม่เข้าไปข้างในนะคะก็จะถ่ายแค่ข้างนอกนะคะทุกคนจ้า เออ ข้างนอกไปจนเบื่อแล้วเนาะยังไม่ไปนะคะทุกคน คนก็กำลังมานะคะทุกคนจ้า คนก็กำลังมาเยอะเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็สถานที่ของสวีเดนนะคะทุกคนจ๋า ติดกับใกล้ติดกับบ้านป้านุชนะคะทุกคน ป้านุชจะเดินมาถ่ายคลิปนิดเดียวนะคะทุกคนจ๋า จะไม่เข้าไปข้างในนะคะ ข้างในนี้เคยเข้าไปแล้วแต่ว่า ปีนี้คงจะไม่เข้านะคะเข้าเป็นปีๆเนาะเข้าแต่ปีกาย ปีก่อนนู่นก็เข้านะคะทุกคน ทำทุกปีเลยนะคะ จะเข้าไปดูทุกปีนะคะแต่ปีนี้ขอหยุดปีนะคะทุกคน มันก็เสียเงินเข้าแพงเหมือนกันนะคะทุกคนจ้าถ้าเข้าไปสองคนก็แพงอยู่นะคะ
Fällor eller att man vet att de ligger eller vatten. För då kan man även få typ där de har djur där de säljer betena.
เห็นตะ
Och det är inte så bra för elefanter är ju väldigt viktiga för ekosystemet.
ป้านุชก็จะมี ภาพ
Vi ser ett ekosystem som ett stort spindelnät kan man säga.
ภาพเก่าๆ อยู่เยอะแยะเลยนะคะทุกคน บางทีป้า นุชอาจจะลงให้ดูในคลิปนะคะทุกคนจ้า
Där alla arter, djur och växter,
แต่ป้านุชจะไม่เข้า ค่ะวันนี้
har en del i det här nätet. Vissa har starkare trådarna
<laughs> ไม่อยากเข้าไปเนาะ
som håller
เพราะมันดูซ้ำๆซากๆ เอ่อ ป้านุชก็จะกลับแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า เดินมาดูเฉยๆนะคะดูแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนาะว่า ตรงไหนที่เขามี การละเล่นอะไรมั่งนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ไม่มีการละเล่นนะคะทุกคน อ่าป้านุชออก ก็จะเดินรอบๆๆนะคะทุกคนจ๋า
Lite om de olika sälfamiljerna
เนี่ย
och eh, vilken träning det är vi gör här
ก็เหมือนออกกำลังกายเนาะ
våra sälar.
ทุกคน ป้านุชอยากจะ รู้ว่า
Jag kommer att mata våra två knubbsälar och Rakel kommer att mata våra tre gråsälskronor.
<laughs> จะมีคนเยอะเหมือนปีกายไหมคะทุกคนจ๋า อืม เดี๋ยวป้าหนูก็จะเดินลงไปข้างล่างเลยนะคะ
Eh, vi kan börja borta hos gråsälarna. Vi har Bodil närmast Rakel.
คุ้มไหม
Så har vi Vilma i mitten och så har vi Asta.
คอมเมนคอม เมน คอม
Och här jämte mig så har jag Freja.
เด
Och hon som hoppade i vattnet här precis, det är Soraya.
ลูกอะไรเนี่ย
Freja, hon är yngst av våra sälar och hon är tre år gammal i år.
ไม่รู้ลูกอะไร ป้านุชเห็นก็หยิบมาดูเลย
Och Bodil, som är som sagt närmast Rakel, hon blir tjugofem år i år. Och hon är även äldst här i djurparken. Våra gråsälshonor, de har bott här i djurparken i många år.
โอ้รถเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน
Men våra klubbsälar, de är, ja, här har vi Soraya.
ดูนะคะ
De kom hit förra året i maj, så de har inte bott här så himla länge.
แต่ปีกายเยอะ กว่านี้นะคะทุกคนจ๋า นี่ไม่ค่อยเยอะเท่า ไหร่นะ
Vilket gör att de kanske är lite osäkra. Men också att jag har mikrofon på mig och pratar med er samtidigt. De är inte riktigt vana vid det. Säldjuren, de delas in i tre olika familjer.
ป้านุชก็จะเดินกลับบ้าน เลยนะคะทุก
Och i varje familj så finns det ett antal olika arter.
คน อือหื อ ว่าจะไม่เยอะมันก็เยอะ
I den första familjen så finns det egentligen bara en art, men den har vi inte här i djurparken.
อยู่นะ <laughs>
Den lever ända uppe vid Nordpolen,
แต่ได้ครึ่งหนึ่งของปีกาย นะคะทุกคน
har en rosaaktig hudfärg.
กายนี้ได้ครึ่งเดียวเอง
Eh, och sen så har den även ett par stora betar. Och den
อ่า ป้านุชก็จะเดินขึ้น
It gets confusing when you say you love me,
บนเขาเลยนะคะ อพาร์ตเมนต์ป้านุชอยู่บนเขา
when you say that we're just
เนาะ เออ
friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real.
ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง
Won't you tell me how you feel?
แจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะทุกคนจ้า
What your true intentions
กดติดตามด้วยนะคะ กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
are?
จ้า
Oh, you have to raise the
บ้านอยู่ตรงนี้เอง